สวัสดีครับ ผม นายประนอมไสยเศรษฐ์ บ้านหนองนาหาร ตำบลนาซออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ผมในนามกลุ่มประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหาร ครับกลุ่มออมทรัพย์เฮานี่ก็ ตั้งมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ วันวอนดีกันเลยมาประชาคมกันไหม คือเปลี่ยนคณะกรรมการไหมสุดไหม ก็เลยมันระดมหุ้น อ่าก็ลงหุ้น กับสมาชิก หรือว่าเงินสัจจะ ไม่ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหาร มีโครงสร้างคณะกรรมการครบทั้ง สี่ ฝ่าย โดยมีนายประนอม ไชยเชษฐ์ เป็นประธาน นายสงัด อินทพุทธ รองประธาน นายสมพร โคตรแสง เลขานุการ นายชุมพล ใยพันธ์ เหรัญญิก นางขวัญตา สิงห์ประเสริฐ ประธานฝ่ายเงินกู้ นางสาวอรัญญา มรทิพย์ ประธานฝ่ายส่งเสริม และนางสาวลักษณา ปิณนันท์ ประธานฝ่ายตรวจสอบ
ผมนายชุมพลนะครับ ใหญ่พันธ์ เป็นเหรัญญิก นะครับการดูแลเงินของกลุ่มออมทรัพย์นะครับบ้านหนองนาหาร นะครับ ในการดูแลปฏิบัติหน้าที่ก็คือ บัญชีนะครับ ดูแลควบคุมบัญชีก็จะมีคณะกรรมการนะครับสามท่าน นะครับเก็บ หลังจากนั้นเก็บแล้วนะครับผมก็เข้ามาบัญชีกับผมผมก็เช็คบัญชีนะครับว่าผู้ใดนะครับสมาชิกท่านใด ที่ส่งสัจจะ หรือบ่ส่งนะครับเนาะก็เช็คเข้าบัญชีเพื่อความเรียบร้อย ครับเริ่มเก็บ สัจจะนะครับตั้งแต่วันที่ห้านะครับถึงวันที่สิบนะครับของทุกเดือนนะครับ หลังจากนั้น ก็เช็คเข้าบัญชีเรียบร้อย นะครับ ก็นำไปฝากเงินแต่ละเดือนนะครับ ก็จะเก็บได้ เก็บได้นะครับ สามหมื่น นะครับ สองพัน บาท นะครับในการเก็บสัจจะ นะครับแต่ละเดือนถ้าสมาชิกท่านใดนะครับขาด การเสียสัจจะตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงสามเดือน ในรอบต่อไปนะครับก็จะบ่มีสิทธิ์ กู้ยืมนะครับกู้ยืมอีกเพราะฉะนั้น
นางขวัญตาสิงห์ประเสริฐค่ะ เป็นประธานฝ่ายเงินกู้ค่ะ
ลักษณาปีนานันท์ค่ะ เป็นฝ่ายตรวจสอบค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวอรัญญามาทิพย์เป็นประธานฝ่ายส่งเสริมค่ะ และก็มีหน้าที่เก็บเงินสัจจะ ทุกเดือนค่ะ
ทุกวันที่ห้าของเดือน
ทั้งสามคนเลยค่ะ
จะมาตั้งโต๊ะที่ศาลาประชาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบถึงเที่ยงค่ะ แต่ถ้าวันต่อไปยังเก็บไม่เสร็จ จะมีการออกเดินเก็บตามครัวเรือนค่ะ พอเก็บเงินเสร็จก็จะนำส่งให้แอนเฮรัญยิกตรวจสอบแล้วก็นำฝากธนาคารต่อไปค่ะ ในการเก็บเงินสัจจะจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ถ้าสมาชิกไม่มาจ่าย วันต่อไปก็เราก็จะออกเดินเก็บตามครัวเรือนค่ะ
ครับผมนายสมพรโพธิ์แสงครับตำแหน่ง เลขานุการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหารครับ
ครับผมนายสงัดอินทพุทธ รองประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหารครับ
ครับผมเล่าที่มาของ เงินในกลุ่มนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มียอดเงิน นะครับของกลุ่มอยู่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บาท นะครับซึ่ง ล่าสุดนะครับได้มีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกได้กู้ยืม นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับจำนวน หกแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท ครับอีกยอดหนึ่งที่เป็นเงินในบัญชีเงินฝากนะครับ มียอดเงินอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท อันนี้เป็น ยอดเงินทั้งหมดนะครับของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหารของเงินของกลุ่มนะครับ จะมีอยู่สามส่วนนะครับจะมีเงิน เงินหุ้นครับของสมาชิกนะครับซึ่งหุ้นนี้ นะครับต่ำสุดจะเป็นเงินห้าร้อยบาทนะครับสูงสุด เงินหุ้นนะครับจำนวน ห้าพัน บาท นะครับส่วนที่สองก็จะมาจาก เงิน สัจจะ นะครับเงินสัจจะของสมาชิก นะครับในแต่ละเดือนนะครับที่มีการส่งสัจจะรายเดือน ครับส่วนที่สามก็จะเป็นเงิน ค่าธรรมเนียมแรกเข้า นะครับที่มีเงินอยู่ในกลุ่ม ครับในการปล่อยกู้ครับทางกลุ่มเราจะปล่อยกู้ ในหนึ่งปีนะครับจะมี การปล่อยกู้อยู่สองครั้งนะครับรอบหกเดือน นะครับซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมานะครับและจะเก็บอีกครั้งเมื่อ ครบรอบหกเดือนก็คือเดือนสิงหาคม ต้นทุนและดอกเบี้ยทั้งหมดคืนทางกลุ่มนะครับแล้วก็ทำการ ปล่อยกู้อีกครั้งหนึ่ง รายละเอียดของการกู้ยืมนะครับของสมาชิกนะครับสมาชิก รายหนึ่งนะครับกู้ได้สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาท นะครับแล้วก็มีการทำสัญญากู้ยืมเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับมีคณะกรรมการ นะครับเซ็นเป็นพยานนะครับมีผู้ค้ำประกันจำนวนสองคน ครับในรอบหกเดือนก็นำส่งคืนทางกลุ่ม อัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือนในการจัดสรรผลกำไรในหนึ่งปีนะครับเราจะจัดสรรกำไร เฉลี่ยคืน ทางชุมชนนะครับนะครับมีปันผล คืนสมาชิกกลุ่มนะครับจัดสรรตามหุ้น นะครับจำนวน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นค่าตอบแทนคณะกรรมการจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในกลุ่มนะครับจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ สาธารณประโยชน์นะครับคืนให้กับชุมชน นะครับจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเงินสวัสดิการนะครับคุ้มครองครอบครัวของสมาชิกกลุ่ม จำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นเงินสมทบนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครับอีกจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ครับรายละเอียดในส่วนเงินสวัสดิการนะครับที่คุ้มครอง สมาชิกนะครับครอบครัวของสมาชิกกลุ่มนะครับจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะช่วยเหลือกรณีการ ถึงแก่กรรมเท่านั้นนะครับการเสียชีวิตเท่านั้น นะครับเราช่วยเหลือ นะครับ คุ้มครองนะครับทั้งหมดครับในบ้านเลขที่นั้นที่เป็นสมาชิก ครับเราช่วยเหลือกรณีการเสียชีวิตนะครับศพละ สองพัน บาทครับ เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเงินสาธารณประโยชน์นะครับที่มอบให้กับหมู่บ้านนะครับจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในจำนวนนี้นะครับเราจะมอบให้กับหมู่บ้านนะครับเข้าบัญชีเงินกลางหมู่บ้านเพื่อ นะครับการพัฒนาหมู่บ้านหรือกิจกรรมส่วนรวมนะครับของหมู่บ้าน นะครับกิจการ งานบุญนะครับกิจกรรมการพัฒนานะครับตัดหญ้า นะครับพัฒนาหมู่บ้านหรือกิจกรรมอื่นๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมู่บ้าน นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับหลักๆนะครับจะมีการสนับสนุนกรณี การอยู่เวรยามนะครับของสมาชิกชลบอปพลนะครับสนับสนุน นะครับการแข่งขันกีฬาเยาวชน นะครับของเทศบาลตำบลนาซอนะครับ
กลุ่มออมทรัพย์ของเราก็เป็นแหล่งทุนให้กับสมาชิกเพื่อประกอบ อาชีพ เช่นปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ทอผ้าครับ เพื่อ ให้สมาชิกมีรายได้ในครัวเรือนทำให้เป็นชุมชน เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอวานรนิวาสที่ให้การสนับสนุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหารขอบคุณครับ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองนาหาร